จริงแล้วการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็ง่ายนะครับ ถ้าวิ่ง เอ็ม โฟร์ มา เปิด barrier ทางด้านซ้ายมือหน่อยหนึ่งรถ Easy Pass ก็เข้าได้แล้วนะฮะ เนี่ยสังเกตดีครับ ช่อง Easy Pass ดันไปอยู่ นะช่องเลขสิบเอ็ดเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยผมผ่านมาแล้ว ระบบเขาบันทึก หมายเลขทะเบียนรถผมเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ดูท้ายแถวนะครับฝั่ง ตรงข้าม เนี่ยกมสี่สิบแปด หกร้อย นะครับ เฉลี่ยสามกิโลเมตรนะครับ สะสมท้ายแถว ไปเข้าด่านทับช้างหนึ่งเนี่ย เนี่ยแหละครับ การบริหารจัดการ ก็อย่างที่ผม ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่ว่า ถ้าเปิด barrier นะครับเป็นช่องทางพิเศษอีกนิดนึงสำหรับ M-Pass Easy Pass ปริมาณรถสะสมก็จะไม่เยอะขนาดนี้นะครับผมบอกเลย พอกำลังจะเข้าหน้าด่านเนี่ย เป็นที่สังเกตนะครับว่าด่านธัญบุรีนี่ก็ ท้ายแถวไม่ค่อยสะสม มากเท่าไหร่ เนื่องจากว่าด่านธัญบุรี ไม่มีจุดก่อสร้าง นะครับช่องทางไม่ ซับซ้อน สังเกตนะครับ ขวาไปนั่นก็ เอ็ม โฟร์ ไปเลย นะครับ ช่องมุ่งหน้าต่อไปนี้ก็จะเป็นช่องเงินสด แต่ถ้าจะให้ดีนะครับแนะนำเลยนะครับ ป้ายอัตโนมัตินะครับบัตรอัตโนมัติเนี่ยควรจะ ติดชัดเจนให้เหมือน เอ็ม โฟร์ บ้างได้ไหม นะฮะ ยกลอยมาแต่ไกลเลยก็ได้นะครับตัวอักษรอัตโนมัติเนี่ยโอ้โหใครสายตาไม่ดีนี่มองไม่เห็นเลยนะบอกไว้ก่อนนะข้างหน้าเนี่ย ตัว A ตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับ แต่ผมก็เชื่อแหละครับว่าตรงด่านทับช้างเนี่ยต่อไปก็จะมีการแบ่งช่องจราจร M Pass Easy Pass แบบนี้ อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับ ก็เอาใจช่วยพี่น้องนะครับที่ใช้เส้นทางผ่านทับช้างอดใจรอสักครู่ นะครับรถน่าจะโฟลมากขึ้น ไม่แน่นะฮะ ตามแนวคิดของผมนี่อาจจะเป็นอย่างที่ ผมว่าไว้ก็ได้ตรงด่านทับช้าง นะครับ คือเข้า เอ็ม โฟร์ มาแล้วก็มีเบี่ยงออกมา Easy Pass กับ M Pass เนี่ยประมาณนี้ นะครับ ก็ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นจริงๆทีเถอะนะครับ การจราจรจะได้ไม่ติดขัดหน้าด่าน เนี่ยเหลือช่องเดียว อัตโนมัติ ก็อยากจะบอก พี่น้องผู้ใช้เส้นทางหลวงพิเศษนะครับหมายเลขเก้าบางปะอินบางนา นะครับว่า ช่องทาง เอ็ม โฟร์ เนี่ยนะครับรถ ที่เข้าไปใช้ช่องทาง เอ็ม โฟร์ ได้เนี่ยก็คือเป็นรถที่ มีแผ่นป้ายทะเบียน นะครับ ส่วนรถป้ายแดงหรือรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยก็หลีกเลี่ยง นะครับเนื่องจากว่าระบบเขาอาจจะ ไม่รู้ว่าจะ ไปจัดเก็บค่าบริการที่ ที่ใคร อ่าอันนี้ก็ต้อง พูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับส่วนที่ ท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในระบบเนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะครับเพียงแต่ว่า ก็ต้องชำระค่าผ่านทางตามที่มีเงื่อนไขกำหนดไว้ ในเบื้องต้นนั้นก็คือไม่เกินสองวันก็ชำระ ค่าบริการปกตินั่นแหละ หนึ่งด่านก็สามสิบบาท สองด่านก็หกสิบบาทนั่นแหละครับ นะฮะก็มีช่องทางเว็บไซต์ เข้าไป ตรวจสอบค่าบริการแล้วก็ชำระได้ นะครับผม ครับพี่น้องทุกท่านหลังจากที่ผม ได้ใช้บริการ นะครับระบบ เอ็ม โฟร์ มาแล้วหนึ่งด่านนะครับผมก็จะเข้าไปชำระค่าบริการละ ก็เข้าเว็บไซต์ลิงก์มาเสร็จปุ๊บเราก็มาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ วิ่งช่องผ่านทาง เอ็ม โฟร์ แต่ไม่ใช่สมาชิกนะครับเราก็คลิกเข้าไป จิ้มเข้าไปนะครับ อ่าระบบมาแล้ว เราก็ใส่หมายเลขทะเบียนรถของเรานะครับ บรรทัดแรกใส่ หมวดตัวอักษรชุดหน้านะครับบรรทัดที่สองก็ใส่ เลขด้านหลังนะครับ แล้วก็เลือกหมวดจังหวัดนะครับ แบบนี้นะฮะ อุ้ยทะเบียนผิด แก้ไข อ่าเรียบร้อย นะครับอ่าที่กดค้นหา ปึ๊บ เนี่ยครับมาแล้วครับ สามเท่าช้างห้าเจ็ดหกเก้ากรุงเทพมหานครคือทะเบียนรถผม นะครับค่าบริการ สามสิบบาท นะครับ ทีนี้ช่องทางการชำระเงินก็แบบนี้ครับ กดชำระเงิน ก็จะมี คิว อาร์ Code มาให้ นะครับ ก็ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ใช้โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code ชำระค่าบริการไป แค่นี้ก็จบแล้วครับเรื่องของการ ยังไม่เป็นสมาชิกแต่ก็ใช้ทางแล้วก็ชำระค่าผ่านทาง ได้แบบง่ายๆนะครับ เพียงขอแต่ว่า อย่าลืมนะครับแล้วก็ชำระตามกำหนดระยะเวลา ที่กำหนดเงื่อนไขไว้เท่านั้นเองอย่างน้อยไม่ควรเกิน ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะยี่สิบสี่ชั่วโมง นะดีที่สุดนะวันต่อวันนี่แหละนะครับดีที่สุดนะครับพี่น้องท่าน ก็ฝากไว้นะครับทั้งหมดเรื่องราวก็ เป็นเรื่องใหม่ นะที่เราจะต้องเรียนรู้ นะครับอำนวยความสะดวกของเราได้ มากยิ่งขึ้นได้ดียิ่งขึ้นขึ้นเลยแหละนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้ทางทุกๆคน